แมวเหมียว แมวเหมียวนั่งรอรับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ หลวงปู่ทำงานอยู่ข้างหลังนู่น เหมียวรับพัสดุไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รับพัสดุไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรเอ่ย เป็นข้าวสาร คราวนี้ได้รับข้าวสารสองกระสอบสองถุง ส่งมาจากคุณโยมสวนิช วิริยะศิริกุล ส่งมาให้น้องๆเหมียว น้องไก่ เด็กวัดโป่งชัย ได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสวนิชพร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ครับ ซึ่งโยมสวนิชก็ได้จัดส่งให้น้องๆเหมียวอยู่เป็นประจำเนาะ เกือบทุกๆวัน ซึ่งคุณโยมบอกว่าได้สั่งไปทางร้าน ทางโรงสีอำเภอประทาย นครราชสีมา เขาก็จะส่งตามรายการเนาะ มีหลายๆบ้านด้วยกันที่คุณโยมบอกว่าได้ช่วยเหลือ น้องๆเหมียว น้องไก่ น้องหมา หลายๆบ้านเนาะ หลายๆบ้านครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนา สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง น้องเหมียวกิน ต้องหุงให้สุกก่อนลูกเนาะ เดี๋ยวน้องไก่กินนะ น้องไก่กินได้แล้วครับ กอไก่ กอไก่ ไก่กินข้าวแล้ว <laughs> กอไก่กินข้าวแล้ว ครับ จริงๆไก่ ถ้ารวมกลุ่มกันก็จะเยอะอยู่นะ แต่ก็อยู่ตรงนี้กลุ่มหนึ่ง ตรงนี้อยู่ตรงนี้จะเห็นนะ กลุ่มหนึ่ง แล้วก็อยู่ทางโน้น ทางกุฏิพระอาจารย์ธงชัยโน้นกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่ทางกุฏิพระอาจารย์บุญธรรมอีกกลุ่มหนึ่ง แยกสามกลุ่มก็เลยดูบางตา <laughs> ที่จริงก็เยอะอยู่นะ แต่ที่ไม่มีคือเหมียวน้อย เหมียวน้อยหายเกือบหมดแล้ว เหมียวน้อยเหลือแต่เหมียวเยอะ เออ ไม่ใช่เหมียวน้อย <laughs> ลูกไก่น้อย ไก่เจี๊ยบ ไก่เจี๊ยบเกือบไม่มีแล้ว มีแต่ไก่ใหญ่ๆ ไก่รุ่นๆ ไก่ใหญ่ ไก่รุ่นก็หายหมดเนาะ แต่ไก่ใหญ่ ก็จะมีนกเหยี่ยวเข้ามาประจำอยู่นะ มาโฉบมาเฉี่ยว แต่ไก่ใหญ่เขาคงจับไม่ได้ ไก่ใหญ่ตัวใหญ่ก็เลยไม่กล้าจับ ก็เลยยังมีอยู่ ส่วนมากก็ไก่ตัวผู้เยอะกว่าไก่ตัวเมียนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมสาวนิชเนาะ ได้จัดส่งให้น้องๆเหมียวน้องไก่ได้กินได้อยู่ทุกๆ เกือบทุกๆวัน ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง